มารับชมเนาะ ชีวิตประจำวัน โครงการ แบบบ้านๆเนาะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกิจการก่อน กิจการเฮียยุทธ
มาถ่ายคลิป
เออหม้ออะไรเฮียเนาะ ฮะ โอ้ เราเราพัดลมจะไหน เออ ล้มแล้วครับ เดี๋ยวจะได้สร้างใหม่โอ้มันสูงโพด
เอออันสูงจะได้ละปึ้งทุ่งละ
เออ สูงเกินสูงเกิน
ใหญ่โพด
<laughs>
สูงโพดละมันอยู่กลางทุ่ง
จ้าโทเฮียเจ้าบัต
ฮะ
เจ้าบัตอ่ะ
เออ
เอาคนหน่อยท่านไปโรงเรียนบ่
โอ้ยขี้ข้านไปแล้วว่ะ
อ๋อ
ไม่อยากไป
เศรษฐกิจเอ้ย
มืออื่นไปวันเด็กก่อนละวะ
โรงงานเนาะนี่ครับผมมา
มืออื่นไปวันเด็กก่อนละวะ
วันเด็ก
มืออื่นเขาจะวันเด็กเหรอ
วันเด็กวันเด็ก เนาะ
รับวันเสาร์พุ่นเหรอวะ
จ้า
และวันเสาร์ นี่ครับโรงงานเศษของเฮียเขาเนาะ
ได้แล้ว
นี่ครับ รับซื้อ เศษเก่าทุกชนิด
เขารับซื้อ
นะครับผมนี่เนาะ
ที่ซื้อมาเนาะ
แล้วก็มีปลูกหญ้า ปลูกหญ้าด้วยครับผมมีหญ้านะครับผมปลูกหญ้า เศษ เศษก็ต้อง
ขี่รถมาเอาหม่องนี้ได้บ่
เออบ่ละเขาไปส่งเอง
แยกแยกบ่เนี่ย
แยกอ่ะ
อ๋อพลาสติกของพลาสติกกระดาษของกระดาษนะครับ
เขาไปส่ง
นี่ คนน้อยทำไมไม่ไปโรงเรียน
จ้างเฮียสุกเอาเหรอ
หืม
สวัสดีค่ะ
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
สวัสดีแม่เตี้ยก่อนจ้า
เก่งเลยมัน มันเก่งเลย
นั่งเขาบอกไปโรงเรียน หืม
นางสุชาติ
คาดไปฮะ หนาวอ่ะ
เอาใจ
ได้งัวเฮีย เดี๋ยวมาถ่ายทำวัวก่อนฟาร์มฟาร์มวัวก่อนนะครับผม โอ้เขาใกล้ได้ปะเนี่ย ได้นะ ปลอดภัยเนาะ อ่า ปลอดภัยครับปลอดภัยนี่ครับผมเศรษฐกิจแบบพอเพียง เลี้ยงวัว โอ้โห กี่ตัวครับเนี่ย
เจ็ดสิบแปดตัว
สิบแปดตัว โอ้ต้องจำหน่ายออกสักห้าหกตัวแล้วเนี่ย
อืม
เนาะงามาถึงแล้ว
อืม
นี่ครับผมโอ้โหต้องจำหน่ายออกแล้ว สักเจ็ดแปดตัว แล้วปีหน้าค่อยออกลูกอีกก็ค่อยเพิ่มปริมาณไปนะครับผมนี่ ฟาร์มวัวนะครับผม สุดยอดเลยนะ โอ้มีแต่ตัวอ้วนเนาะ
อืม
อ้วนเนาะปีนี้เนาะ
เออ
กระมอในอ้วนกัก
อ้วนจ้อยเนี่ยอย่างที่ดึงนะนี่บัด
เออ ฮะ เนาะ โอ้โห นี่ เออ แต่ราคา ถูกเนาะ
ถูกราคาถูกอยู่นี่
โอ้ราคาถูกนะครับวัวปีนี้นะครับผมแต่มีแต่ตัวสวยๆอ้วนนะครับผม นี่ ฝุ่นก็ขายได้นะครับผมนี่ ฝุ่นก็ขายได้โอ้ ตัวนี้เฮียราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย หมื่นกว่าบาท โอ้
แต่ก่อนก็ห้าหมื่นเลย
ปัดโท ถ้าวัวเป็นราคาจะอยู่ที่ห้าหมื่นครับทุกท่านแต่ตอนนี้ราคาตกอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทโอ้โห วัวตกลงมากเลยครับผม โอ้โห นี่เนาะ ชาวเกษตรกรเนาะเลี้ยงมากว่าจะได้นะครับผมทุกท่านแต่ราคา นี้ ตกวูบเลย เนาะ เออ นี่ เดี๋ยวมารีวิวให้รับชมนะครับผมเผื่อเป็นแนวทางเนาะใครสนใจที่จะ มาประกอบอาชีพเลี้ยงวัว นะครับผม ก็มาศึกษาดูงานได้นะครับผม ที่ฟาร์มเฮียยุทธนะครับผม เนี่ย เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ รับซื้อเศษนะครับผม เศรษฐกิจพอเพียงแบบอยู่แบบบ้านๆนะครับผมโอ้ตัวนี้งามว่ะ โอ้ตัวนี้ สุดยอดเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอด นี่ เดี๋ยวรีวิววัวกันนะครับลูกวัวอีกออกใหม่ปีละ สี่ห้าตัว นี่ วัวไม่พอยังมีหมูอีก หมูเหลือหนึ่งตัว
อืมขายหมดแล้วหมู
ตายมาแล้ว โอ้เหลือแม่พันธุ์
อืม
แม่พันธุ์ รุ่นนี้ประมาณราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่พัน
นี่นะ
อืม
แพงกว่างัวอีกเนาะ
เออสามสี่พัน
พูดถึง เออ โอ
หมูมัน้หมูมัน
หมูแพงเลย
อืม
ถ้าพูดถึงนะถ้าเปรียบ เปรียบตัวนะ
อืม
นี่ วัวตัวอย่างใหญ่เลยครับ ร้อยกว่าโล ราคาเกือบเท่าตัวเลยนะครับผมเนี่ย
สี่พัน
อ๋อเนี่ย สุดยอดสุดยอดนะครับนี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ไก่ตี
อืม
ไก่ตีก็มี
อืม
อ่าครบเซตเลยโอ้โหนี่ครับผมทุกท่าน
ครบเซตครบเซต
ครบเซตครบเซต ครบเซตเลย ธุรกิจ นี่ นี่ครับ ใครสนใจก็ ศึกษาดูงานได้ครับผม นี่ นะครับ อืม สวยๆมีแต่ตัวสวยๆมีตัวอ้วนครับปีนี้ อ้วนมากยอมรับเลย ปีนี้ วัวอ้วนวัวสวย นะครับนี่ โอ้ ตัวนี้หลัก สองสองกว่า
อืมมันไม่เกินสองเลยอยู่แค่สอง
ไม่เกินสอง
อืมสอง
โอ
สองสอง้นิดๆแหละ
ตัวยังใหญ่เลย อือหือ ถูกเนาะ
อืม
ถ้าเป็นราคาเนี่ยสามสี่
ห้าหมื่น
ห้าพอ
ห้าละห้านี่ห้าขึ้นหมดจะเป็นราคา
ตอนเราซื้อเขาห้า
ซื้อมาสี่หมื่นกว่าแล้ว
<laughs> อ๋อตอนเราซื้อเขาสี่
สี่หมื่น
พอเราเรามาเลี้ยง
ซื้อซื้อแม่สาวได้ซื้อตอนเป็นสาวเลยเนี่ย
อ่า พอเรามาเลี้ยงหมื่นกว่าสองครับโอ้โหอย่างนี้ก็แย่ครับเกษตรกรครับพี่น้อง เนาะก็ ก็ต้องเลี้ยงไปเนาะเดี๋ยวรอราคานะครับผม ไม่รู้ว่าราคาจะมาตอนไหนนะครับ
อืม
ตัวเราทำหัวมันนี่
กว่ารอรอราคาก็ค่าใช้จ่ายก็บานปลายนะครับบานปลาย
อืม
โอ้ ทั้งฟาง ทั้ง หัวอาหาร
หญ้า
หญ้าโอ้
มีหญ้ามีฟางให้มันอีก
นี่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยครับผม
อืม
โอ้โหก็ ค่าอัดฟางเก็บฟางค่าน้ำค่าไฟ
ก็ตัวนี้ตัว
ค่าน้ำก็ต้องมีตลอดนะครับไฟเราก็ต้องเปิดให้เนาะไล่ยุงไล่แมลง นี่ครับโอ้โห
มันไงขึ้นยาก
ค่าใช้จ่าย
ในยากแต่มันราคาถูก
ทุกอย่างมีต้นทุนหมด
ตัวนี้มันมี
ตัวใหญ่แต่ราคา
แต่
ลูกด้ว
ถูกอยู่นี่
ราคา
ย
อืม
ถ้าขึ้นราคาก็ตัวละห้าหมื่นห้าหมื่นเลย
อืม
ตรงนั้นมันมีลูกเดียว
ก็ ก็เหมือนเป็นเงินทุนไว้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีกำไรก็เป็นเลี้ยงทำทุน
อืม
ไม่ตัวนี้มันมีลูก
เหรอลูกกี่ตัว เหรอ เลี้ยงทำทุนไว้นะครับพอเป็นราคาแล้วก็จำหน่ายจ่ายออกมาพอได้ใช้นะครับผม สุดยอดสุดยอดวัวเยอะครับ ฟาร์มวัว
พอจับมือหนู
วัวเยอะอยู่ครับผมนี่เนาะ วัวก็ ยอดเยี่ยมเลยรับซื้อของเศษ โอเคเนาะเราก็จะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ ใครที่อยู่บ้านใกล้บ้านเคียงเนาะละแวกแถวนี้ก็อย่าลืมมา อุดหนุนเนาะมีเศษมีอะไรก็มาขายเฮียยุทธนะครับผม เฮียยุทธ อ่างก็ อยู่ที่บ้านโคกหนองผือนะครับ เดี๋ยวให้ดูป้าย ป้ายเลย เนี่ย ป้ายร้านแล้วก็ทางเข้า